สวัสดีครับ เด็กๆ กลับมาเจอกับครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ กลับมาเจอกับครูเฟิร์สแบบนี้นะครับ แสดงว่าเด็กๆ จะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูเฟิร์สมีเรื่องจะมาสอนเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์เบื้องต้นของคอมพิวเตอร์ 1 ชนิดนะครับ1ชนิดที่ว่าชนิดนั้นนะครับ คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ เจ้าสิ่งนี้เขาเรียกว่าเมาส์นะครับ เด็กๆจะได้รู้นะครับว่าวันนี้เมาส์คืออะไรนะครับ เมาส์มีหน้าตาเป็นแบบไหน และเมาส์ใช้งานยังไงนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย
อันนี้อะไรหรือครับคุณปู่
อันนี้ก็คือเมาส์ เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของคอมพิวเตอร์ ที่เอาไว้สั่งงานจากคอมพิวเตอร์ตัวนี้ไงล่ะ
เอ๋ เมาส์แปลว่าหนูไม่ใช่หรือครับ
ในภาษาอังกฤษอ่านและเขียนเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอกนะ แบ่งปัน เดี๋ยววันนี้ปู่จะสอนให้หลานจับเมาส์แบบถูกวิธีแบบนี้นะ หลานใช้มือขวาจับเมาส์แล้วเอานิ้วชี้วางไว้ตรงปุ่มแรก เสร็จแล้วเอานิ้วกลางวางไว้ตรงปุ่มที่สองนะ ใช้ได้ จากนั้นลากเมาส์ไปมาดูซิแบ่งปัน
แบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องแล้วหลานรัก
ทีนี้เด็กๆก็รู้กันแล้วนะครับ ว่าการจับเมาส์ที่ถูกต้องทำยังไง นอกจากนิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้ว เด็กๆรู้จักชื่อของนิ้วอื่นๆไหมครับ นิ้วโป้งใช้แสดงว่ายอดเยี่ยม หรือเก่งมาก นิ้วชี้ใช้ชี้สิ่งของต่างๆ หรือกดปุ่ม นิ้วกลางใช้คลิกเมาส์ด้านขวามือ นิ้วนางใช้สวมแหวน นิ้วก้อยใช้คืนดีกัน ด้วยการเกี่ยวก้อย แต่ตอนนี้พี่เมาส์ต้องไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
เราชมนิทานไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะมาสอนวิธีการใช้เมาส์อย่างถูกวิธีกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราชูนิ้วชี้และนิ้วกลางขึ้นมาค่ะ โดยเราจะชู2นิ้วนี้ที่ด้านมือขวานะคะ แล้วเราก็จะจับเมาส์นะคะ โดยนิ้วชี้จะวางไว้ที่ปุ่มซ้ายของเมาส์นะคะ และนิ้วกลางจะวางไว้ที่ปุ่มขวาของเมาส์ค่ะ ส่วนนิ้วอื่นๆนะคะ เราจะประคองเมาส์ไว้ในอุ้งมือของเรานะคะ และเมื่อเราจับเมาส์ลากไปมานะคะ เราก็จะ สังเกตเห็นว่ามีลูกศรบนหน้าจอหรือจอมอนิเตอร์เนี่ยนะคะ เลื่อนไปมาตามมือของเราเมื่อเราลากเมาส์ค่ะ และเมื่อเราคลิกเมาส์นะคะ เราจะใช้นิ้วชี้ในการคลิกเมาส์ค่ะ การคลิกคือการกดนิ้วชี้ลงไปที่ปุ่มนี้นะคะ1ครั้ง ต่อไปการดับเบิลคลิกเมาส์นะคะ การดับเบิลคลิกนะคะ คือการคลิกเมาส์2ครั้งติดติดกันนั่นเองค่ะ
การจับเมาส์ ให้เราชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางขึ้นมา แล้ววางนิ้วชี้ที่ปุ่มซ้าย และวางนิ้วกลางไว้ที่ปุ่มขวาของเมาส์ ส่วนนิ้วอื่นๆ ประคองเมาส์ไว้ในอุ้งมือ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยการ์ตูนที่แบ่งปันสนุกไหมลูก <laughs> นักเรียนได้รู้แล้วใช่ไหมนะครับว่าเมาส์มันคืออะไรนะครับและวิธีการจับเมาส์มันจับยังไง นะครับเดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะลูกนะ สำหรับเมาส์นะครับเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้สั่งงานเจ้าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะลูกนะ สำหรับวิธีการจับเมาส์นะครับอันนี้คือตัวเมาส์นะลูกเนาะวิธีการจับเมาส์นะครับให้นักเรียนชูมือขวาขึ้นมานะครับยกนิ้วชี้ขึ้นมา1แล้วก็นิ้วกลางนะครับเราจะใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วกลางในการจับเมาส์นะลูกนะ ให้นิ้วกลางนะครับอยู่หนึ่งข้างนิ้วชี้อยู่อีกข้างหนึ่งนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะลูกนะนิ้วโป้งคอยประคับประคองเมาส์นะครับนี่คือวิธีการจับเมาส์นะลูกนะประมาณนี้มองเห็นไหมเอ่ย นะครับนี่คือวิธีการจับเมาส์นะครับอย่างถูกวิธีนะลูกนะ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะลูกนะบ๊ายบาย